สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัตยาบุตรโท นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอชานุมานค่ะ
และดิฉันนางสาวพัชรินมีสุขค่ะ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้เราอยู่ที่พื้นที่ แปลง นายถาวรดวงดี เราจะมาพบปะครัวเรือนต้นแบบจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะ เราก็ได้ไปอยู่กับครัวเรือนต้นแบบแล้วนะคะ ให้คุณพ่อแนะนำตัวเลยค่ะ
อ่าผมถาวรดวงดี
ค่ะ พ่อรู้จักโครงการโคกหนองนาได้ยังไง แล้วทำไมถึงอยากเข้าร่วมโครงการคะ
โอ้โครงการนี้นะครับ อ่าก็ได้ ได้รู้จักมาจากผู้นำชุมชนนะครับ อ่าในหมู่บ้านครับเป็นประชาสัมพันธ์ ใน ในกลุ่มนะครับก็เลยคิดว่าเออเป็นโครงการที่ตามรอยพอนะครับเนาะ ก็เลยอยากจะเฮ็ดนะครับเกษตรผสมผสานตามรอยของพ่อครับ
ค่ะ พื้นที่เข้าร่วมโครงการของคุณพ่อเป็นพื้นที่ยังไงบ้างคะก่อนเข้าร่วมโครงการค่ะ
อ่าตรงนี้เป็นพื้นที่ทั้งหมด สามไร่นะครับ อ่าเป็นประเภท ดิน ส่วนปนทรายครับอ่าหนึ่งต่อสามนะครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่พ่อปรับแต่งพื้นที่แล้วขุดอิหยังเสร็จเรียบร้อยนี่พ่อมีความพึงพอใจบ่คะหรือ
อ่าเข้าใจครับผมอ่าผมเข้าใจครับเพราะว่าได้น้องสองน้อง
ค่ะ
อ่าน้องสะนะครับเนาะแล้วก็มีคลองใส่ไก่
อ่า
อ่ามีสถานที่สำหรับอ่าอ่าดำหน้าปลูกพืชนะครับนำนะครับ อ่า
ค่ะ อนาคตคุณพ่ออยากจะต่อยอดโครงการโคกหนองนายังไงคะ
อ่าอนาคตนะครับ วางแผนไว้ว่า อ่าจะทำเกษตรแบบผสมผสานตามรอย อ่าของพ่อนะครับพ่อหลวง อ่า
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราที่นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบและครัวเรือนต้นแบบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ